สวัสดีทุกคนนี่นะครับ อยู่กับผมทิดวิว และวันนี้เราจะมาสรุปเนื้อเรื่องก้าวแรกสู่สังเวียน part ที่ 3 กันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลย แต่ก่อนที่รับชมช่วยมือกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้อิปโป้ต้องนอนพักอยู่บ้านเพื่อเก็บตัวรอรอบชิง แต่จะอยู่เฉยๆอิปโป้คงทำไม่ได้ อิปโป้ตื่นเต้นเกินไป อิปโป้เลยหาอะไรทำเริ่มจากการซ้อมเล็กๆน้อยๆต่อด้วยการออกไปวิ่งแบบเบาๆขณะเดียวกันทากามุระก็กำลังวิ่งโดยมีตาแกขี่รถตาม ทั้งสองคนเห็นอิปโป้ที่ออกมาวิ่งเลยแอบบ่นนิดหน่อย อิปโป้ที่วิ่งเสร็จก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อ อิปโป้เลยใช้เวลานี้ไปแอบดูสาวซะเลยที่ร้านขนมปัง อิปโป้แอบมองอยู่ข้างนอกสักพักก่อนจะตัดสินใจเดินเข้าไป สาวสวยคนนั้นมองอิปโป้อยู่ตลอดเวลา อิปโป้เลือกขนมปังเสร็จก็เดินไปคิดเงิน อิปโป้ลนลานจนทำให้ขนมปังกระเด็นออกมา แต่ก็ยังเก็บได้ทัน สาวสวยชมอิปโป้ว่าเก่งจัง อิปโป้เลยใช้จังหวะนี้บอกว่าเขากำลังซ้อมมวยอยู่ สาวสวยถามต่อไปว่าการชกมวยมันสนุกจริงๆหรอ อิปโป้เลยตอบกลับไป จริงๆมันก็เจ็บตัว แต่โดยรวมแล้วมันก็สนุก สาวสวยคนนั้นเลยให้กำลังใจอิปโป้ อิปโป้นี่ถึงกับฝันหวานเลยทีเดียว หลังจากซื้อเสร็จอิปโป้ก็นั่งริมแม่น้ำ อิปโป้สงสัยว่าเธอจะเป็นแฟนคลับของมิยาตะหรือเปล่านะ เหมือนอิปโป้เองก็สังเกตว่าเธอไม่ได้แสดงสีหน้าที่ดีเลย เวลาที่คุยเรื่องมวย ตัดไปที่วันชั่งน้ำหนักของมิยาตะกับมาชิบะ ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นจนกระทั่งชั่งเสร็จ มาชิบะพูดจาดูถูกมิยาตะและพ่อของเขา มิยาตะเลยบอกว่าอย่าพึ่งปากดีรอชกเสร็จก่อน แล้ววันชกก็มาถึง อิปโป้ ทากามุระ ฟูจิ ทั้งสามไปเชียร์มิยาตะด้วยกัน ก่อนจะเข้าไป อิปโป้ก็เห็นสาวที่แอบชอบมาดูด้วย ด้านมิยาตะตอนนี้กำลังวอร์มร่างกายอยู่ ส่วนมาชิบะไม่ได้วอร์มอะไรเลย ทั้งสองเดินมาขึ้นเวทีกันเรียบร้อย ทุกคนเงียบรอดูการชกที่กำลังจะเริ่มขึ้น แล้วการชกก็เริ่มขึ้น ทั้งสองคนเป็นมวยระยะ ในช่วงแรกเป็นการดูเชิงและหาจังหวะ จังหวะแรกทั้งคู่พุ่งเข้าหากัน แต่เป็นฝ่ายมิยาตะที่ต่อยโดน จังหวะที่2มิยาตะก็ยังได้เปรียบเรื่องความเร็วอยู่ มาชิบะที่หลบไม่ทันเลยโดนไปเต็มๆ ก่อนที่มิยาตะจะได้ใจ มาชิบะตั้งท่าหมัดแยบ flicker ขึ้น และปล่อยหมัดแรกไปอย่างรวดเร็ว มิยาตะพยายามหลบแล้วแต่มันไม่ทันเลย มาชิบะปล่อยหมัด flicker อย่างต่อเนื่อง จนมิยาตะต้องตั้งการ์ดแบบ fighter มิยาตะใช้ไหล่ขวาบล็อกหมัด แล้วใช้จังหวะนี้เข้าไปซัดหน้ามาชิบะจน down มาชิบะฮึดลุกขึ้นมาได้ มิยาตะไม่รอช้าวิ่งเข้าไปซ้ำทันที แต่ละครั้งหมดยกก็ดังขึ้นมาก่อน ในยกที่2มิยาตะกะจะปิดเกมทันที ฝั่งมาชิบะเองก็โดนพี่เลี้ยงดู เขาต้องใช้ขามากกว่านี้ ยกที่2เริ่มขึ้น มาชิบะวิ่งเข้าไปชี้ใส่มิยาตะ มิยาตะเองก็ไม่ถอย ทั้งคู่หันมาชกวงในกันแล้ว แต่ฝั่งที่ได้เปรียบคือมิยาตะ มิยาตะซัดมาชิบะจนเกือบน็อก จังหวะนี้เองมาชิบะหันมาสวนกลับ มิยาตะจึงรีบถอยออกมาแต่ดันพลาด โดนมาชิบะเหยียบเท้า มาชิบะซัดหน้ามิยาตะไปเต็มๆ แล้วตามด้วยหมัดชุดจนมิยาตะดาวลงไป มิยาตะสภาพย่ำแย่มาก แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังลุกขึ้นมาได้เพราะนึกถึงคำสัญญาที่ให้ไว้กับอิปโป้ มาชิบะไม่รอช้าเข้าโจมตีอย่างต่อเนื่อง มิยาตะตอนนี้ไม่สามารถใช้เท้าได้ เนื่องจากได้รับการบาดเจ็บมาจากตอนโดนเหยียบ มิยาตะโยกหลบได้ แต่ก็อยู่ในจุดที่ลำบากจนกระทั่งมิยาตะหาจังหวะปล่อยหมัดเคาน์เตอร์ได้ มาชิบะถอยออกไปสักพัก พอจะเข้าไประฆังก็ดังขึ้นก่อน ตอนพักยกมาชิบะสังเกตและรู้ว่าขามิยาตะเจ็บอยู่ เขาเลยจะเดินหน้าเต็มที่ในยกต่อไป ฝั่งมิยาตะเองก็ไม่ดีนะ พอมิยาตะที่รู้เรื่องก็ตัดสินใจจะเดินไปบอกยอมแพ้ เพราะมันเสี่ยงเกินไป อายุยังน้อย ครั้งหน้าค่อยเอาใหม่ แต่มิยาตะก็ห้ามไว้ เขาจะต่อสู้เพื่อสัญญา ยกที่ 3 เริ่มขึ้น มาชิบะเดินเข้าโจมตีอย่างต่อเนื่อง มิยาตะเองก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากทนรอจังหวะ มิยาตะโดนกดดันไปจนติดเชือก ตอนนี้มาชิบะมั่นใจแล้วว่ามิยาตะใช้ขาไม่ได้ มาชิบะก็จะใช้หมัด flicker ในการจัดการ มิยาตะใช้จังหวะที่มาชิบะชะล่าใจสวนหมัดเคาน์เตอร์ แต่พอจะตามต่อมิยาตะดันเดินไม่ไหว มาชิบะเลยเข้าไปซัดต่อเนื่องอีกครั้ง ต่อยไปสักพักมาชิบะก็ตกใจ สีหน้าของมิยาตะมีแต่ความมุ่งมั่น มิยาตะเดินเข้าหาอย่างช้าๆ มาชิบะก็ฮึดสู้ ในจังหวะสุดท้าย มิยาตะใช้หมัดเคาน์เตอร์สวนไป แต่แรงของมิยาตะไม่เหลือแล้ว มาชิบะเลยซัดจนมิยาตะล้มลงไป กรรมการสั่งยุติการชก มาชิบะชนะน็อกมิยาตะได้ ถึงแม้จะโกงก็เถอะ เปแบกก็รีบวิ่งขึ้นมา ทากามุระกับฟูจิออกไปคุยกันข้างนอก อิปโปเองก็ไปหามิยาตะ นักข่าวมากมายเข้าไปสัมภาษณ์พ่อมิยาตะ เขาบอกว่าผลแพ้ชนะออกมาแล้ว เขาไม่มีอะไรจะพูด แล้วก็ไล่นักข่าวออกไป มิยาตะฝากพ่อมาบอกกับอิปโป้ว่าขอโทษด้วยที่ไม่สามารถทำตามสัญญาได้ สุดท้ายอิปโป้ก็ไม่ได้เข้าไปหามิยาตะ อิปโป้ตอนนี้มีแต่ความแค้น ในหัวมีแต่ภาพของมาชิบะ อิปโป้ต่อยตู้กดน้ำจนเป็นรู ทุกคนยังคงช็อกที่มิยาตะแพ้ อิปโป้เองก็มีแต่ความคับแค้นในใจ วันถัดมานักข่าวก็ไปนั่งสัมภาษณ์ประธานฝั่งมาชิบะถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ประธานพยายามปัดเรื่องการเหยียบเท้า ทุกอย่างกำลังจะเข้าที่ แต่ตัวปัญหาอย่างมาชิบะเดินเดินมาซะก่อน มาชิบะบอกว่าดีแค่ไหนแล้วที่แค่เข้าโรงพยาบาล และมาชิบะก็เดินหนีไป ไม่นานฟูจิก็เดินเข้ามาหามาชิบะ ฟูจิพยายามบอกว่าอิปโป้ในตอนนี้มีแต่ความแค้น เพราะเป้าหมายของอิปโป้คือมิยาตะมาตลอด มาชิบะที่ได้ยินก็ขำออกมา เขาไม่มีทางแพ้อิปโป้อย่างแน่นอน ตัดมาที่อิปโป้ ตอนนี้อิปโป้กำลังต่อยกระสอบทรายด้วยความโกรธ ทากามุระที่เข้ามาเห็นก็วิ่งเข้าไปห้ามทันที ตาแก่เดินมาถอดนวมออก มือของอิปโป้เต็มไปด้วยเลือด ตาแก่พาอิปโป้ไปทำแผล เขาไม่ดุมากมายเพราะทุกคนก็เข้าใจอิปโป้ในตอนนี้ และจะเคลียร์กันเสร็จตาแก่เอาเทปที่มาชิบะชกมาให้ดูฮิตแมนสไตล์มันมีจุดอ่อนอยู่การ์ดซ้ายต้องต่ำเพื่อที่จะมีแรง ดังนั้นถ้าอิปโป้ต่อยไปที่ฝั่งซ้ายก็จะสามารถล้มมาชิบะได้ แต่ยังติดปัญหาใหญ่อยู่มาชิบะกับทากามุระสูงไล่เลี่ยกัน ทากามุระยื่นมือออกมาทำให้เห็นความห่างของช่วงแขน ความห่างของอิปโป้กับมาชิบะน่าจะประมาณ 20 เซน ซึ่งมันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับอิปโป้ ถึงอย่างนั้นตาแกก็บอกว่าอย่าไปกลัว ถ้าอิปโป้มีความเร็วมากพอ มาชิบะก็จะปล่อยหมัดตามไม่ทัน การซ้อมของอิปโป้ตอนนี้คือการวิ่ง อิปโป้ออกวิ่งอยู่หลายวัน มีวันหนึ่งที่อิปโป้กำลังจะกลับบ้าน อิปโป้แวะร้านขนมปัง ครั้งนี้สาวที่แอบชอบทำหน้าตาซึมๆไป อิปโป้เข้าไปคุยกับเธอ อิปโป้บอกว่าวันที่มิยาตะชก อิปโป้เห็นเธอด้วย อิปโป้เข้าใจว่าเธอเป็นแฟนมวยมิยาตะ อิปโป้เลยพูดให้กำลังใจไป ถึงมิยาตะจะแพ้แต่ก็แพ้เพราะมาชิบะใช้ลูกไม้สกปรก ทันใดนั้นเองเธอก็บอกให้อิปโป้หยุด เพราะคนที่อิปโป้กำลังให้ร้ายอยู่คือพี่ชายของเธอ ใช่แล้วครับ มาชิบะคือพี่ชายของเธอ อิปโป้ถึงกับช็อกและไปปรึกษาทากามูระที่บ้าน อิปโป้ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง และขอให้เก็บเป็นความลับ ทากามูระเองก็รับปาก วันต่อมาอิปโป้ก็กำลังซ้อมตามเคย แต่อย่างที่ทุกคนรู้ ชิมุระกับอาโอกิรู้เรื่องแล้ว ทุกคนรุมขำใส่อิปโป้ที่ไปหลงรักน้องสาวศัตรูเข้า ขณะเดียวกันฟูจิก็เดินเข้ามา ชิมุระกับอาโอกิเล่าให้ฟัง ฟูจิเลยเล่าเรื่องของตัวเองบ้าง เมื่อ3 ปีก่อนมาชิบะกับน้องสาวต้องเสียพ่อแม่ไปด้วยอุบัติเหตุ สองพี่น้องและต้องใช้ชีวิตกันตามลำพัง คนเป็นพี่อย่างมาชิบะต้องออกทำงานเพื่อส่งน้องเรียน แต่ติดปัญหาตรงที่เขาเป็นคนนิสัยแย่ ไม่ว่าจะทำที่ไหน ทุกคนก็ต้องจะไล่ออกลูกเดียว มาชิบะเองก็ไม่ย่อท้อ เพราะเขายังมีการชกมวยอยู่ ถ้าเขาได้เป็นแชมป์โลกเงินจะมีมากมาย การเลี้ยงน้องสาวจะเป็นอะไรที่ง่ายดาย สรุปคือที่ทำไปทั้งหมดก็เพื่อน้องสาวนั่นเอง สำหรับผมถึงจะมีสิ่งที่สำคัญแค่ไหน แต่การทำแบบนั้นก็ไม่ควรอยู่ดี อิปโป้ออกมาวิ่งซ้อมอยู่ด้านนอก ทางมาชิบะเองก็ทำงานอยู่ คุมิจังหรือน้องสาวมาชิบะได้แวะมาหาพี่ชายเพื่อเอาของมาให้ คุมิจังยืนคุยกับหัวหน้ามาชิบะสักพัก หัวหน้าบอกว่ามาชิบะเป็นคนที่ขยันทำงาน แต่ติดตรงที่มนุษยสัมพันธ์ไม่ค่อยดี คุมิจังก็บอกไปว่าจริงๆมาชิบะเองก็คงรู้สึกขอบคุณหัวหน้าเหมือนกัน แค่ไม่ได้แสดงออกมา ตัดกลับมาที่อิปโป้ ตอนนี้อิปโป้ได้รับอนุญาตให้ลงนวมได้แล้ว ชิมุระจะเป็นคนช่วยซ้อมให้ ถึงจะใช้หมัด flicker ไม่ได้ แต่หมัดแย็บธรรมดาของชิมุระก็เร็วพอตัว อิปโป้โยกหลบหมัดแย็บและหาจังหวะเข้าประชิดได้สำเร็จ ชิมุระโดนหมัดอิปโป้ไปก็จุกอยู่เหมือนกัน อิปโป้เริ่มมั่นใจในตัวเองขึ้นมาแล้ว ฝั่งมาชิบะเองก็กำลังซ้อมกับนักมวยค่ายอื่นอยู่ ประธานมาชิบะหาคนสไตล์เดียวกับอิปโป้มาให้ มาชิบะไม่รอช้าใช้หมัด flicker ถลุงจนคู่ชกร่วงไป และแล้ววันแข่งก็มาถึงมาชิบะมั่นใจในตัวเองเต็มร้อยอิปโป้ก็มุ่งมั่นเต็มที่ท่าทีของอิปโป้ตอนนี้ดูกดดันมากๆไม่นานทั้งสองก็เดินขึ้นบนเวทีศึกชิงแชมป์หน้าใหม่มาถึงแล้วการชกเริ่มขึ้นอิปโป้บุกเข้าทันทีมาชิบะสามารถหลบหมัดอิปโป้ได้และจากนั้นมาชิบะก็ทิ้งระยะห่างเพื่อใช้หมัด flicker ระยะห่างมันห่างมากอิปโป้เองยังตกใจถึงจะดูเทปมาหลายรอบแต่มาเจอจริงๆมันคนละเรื่องเลยมาชิบะใช้จังหวะหลอกใส่อิปโป้แล้วนั่นก็ได้ผลอิปโป้โดนหมัด flicker อย่างต่อเนื่องมาชิบะกดดันจนอิปโป้ไปติดเชือกคิดว่านี่แย่แล้วแต่มันยิ่งแย่ได้อีกอิปโป้พลาดโดนหมัดเข้าที่หน้ามาชิบะไม่รอช้าปล่อยหมัดขวาทันทียังดีที่อิปโป้สามารถหลบได้มาชิบะยังคงใช้หมัด flicker เหมือนเดิมแต่อิปโป้ตามออกไปอิปโป้เริ่มโยกหัวหลบตามด้วยโยกลำตัวมาชิบะเริ่มต่อยอิปโป้ไม่โดนแล้วอิปโป้หาจังหวะได้ก็พุ่งเข้าทันทีหมัดขวาอิปโป้ได้ทำงานแต่ก่อนที่จะต่อยเสียงระฆังก็ดังซะก่อนแต่แกบอกให้อิปโป้ทำตามแผนเดิมแต่ต้องทำให้ดีขึ้นฝั่งมาชิบะเองก็รู้แล้วว่าอิปโป้พยายามเข้าที่การ์ดซ้ายแต่ถึงอย่างนั้นมาชิบะก็ยังหัวเราะอยู่ยกที่2เริ่มขึ้นมาชิบะยังคงใช้หมัด flicker เหมือนเดิมอิปโป้พุ่งเข้าหาได้อีกครั้งหมัดขวาพุ่งเข้าที่เดิมครั้งนี้มาชิบะใช้ศอกรับหมัดอิปโป้ได้แย่แล้วสิอิปโป้พยายามมาอีกครั้งแต่ก็ยังโดนศอกรับหมัดได้อยู่ดีรูปเกมเริ่มเปลี่ยน flicker เริ่มทำงานอีกครั้งอิปโป้โดนกดดันจนติดเชือกอิปโป้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอิปโป้ตัดสินใจใช้หมัดขวาต่อหมัดกับศอกวัดกันให้มันรู้ไปเลยมาชิบะที่เห็นอิปโป้กลับมาฮึดสู้อีกครั้งก็ตกใจไปสักพักก่อนที่อิปโป้จะพลาดโดนหมัดมาชิบะไปเต็มๆอิปโป้ไม่ยอมแพ้นึกถึงมิยาตะและต่อยสวนไปการสวนครั้งนี้อิปโป้เองก็โดนหมัดกลับมาเช่นกันทุกคนในสนามกำลังอึ้งเพราะแขนซ้ายมาชิบะระบมจนใช้ไม่ได้แล้วแต่แกสั่งอิปโป้ลุยทันทีอิปโป้เข้าไปซัดลำตัวมาชิบะอย่างต่อเนื่องเพื่อให้คางตกลงมาตามจะได้ทำการน็อกได้อิปโป้ซัดลำตัวไปหลายหมัดมาชิบะทนไม่ไหวก็ตัดสินใจเข้าไปกอดอิปโป้แล้วเสียงระฆังก็ดังขึ้นภูมิจังทนดูไม่ได้เลยวิ่งออกไปข้างนอกตอนนี้ศอกมาชิบะช้ำน่าจะยกแขนไม่ได้สักพักทางอิปโป้เองก็เจอเข้ากับปัญหาใหญ่เพราะหมัดขวาของอิปโป้มีเลือดไหลออกมาเต็มไปหมดน่าจะไม่ใช่แผลเล็กๆแต่แกพยายามห้ามแต่ก็ไม่สำเร็จเพราะอิปโป้ไล่ตามมิยาตะมาตลอดมิยาตะทุ่มสุดชีวิตเพื่อชนะมาชิบะอิปโป้เองก็จะทำแบบเดียวกันแต่แกห้ามไม่ได้เลยเตือนอิปโป้แทนหมัดขวาต้องเก็บเป็นหมัดน็อกเท่านั้นเท่ากับว่าทั้งสองเหลือกันแค่คนละหมัดเท่านั้นยกที่3เริ่มขึ้นอิปโป้เข้าเล่นลำตัวเหมือนเดิมมาชิบะโดนกดดันอย่างหนักตัดไปที่คุมิจังตอนนี้เธอกำลังยืนคุยกับหัวหน้างานมาชิบะหัวหน้าปลอบใจคุมิจังและบอกให้รีบไปเชียร์พี่ชายคุมิจังกลับเข้าไปดูอีกครั้งบนเวทีตอนนี้มาชิบะยังทนได้อยู่อิปโป้เองก็บุกเข้าไม่ยั้งจนมาชิบะภาพเบลอไปหมดมาชิบะนึกถึงน้องสาวของเขามันทำให้เขาฮึดสู้ได้อีกมาชิบะยกแขนซ้ายขึ้นมาได้แล้วอิปโป้ก็พุ่งเข้ามามาชิบะต่อยหมัดซ้ายตามด้วยหมัดขวาอิปโป้ล้มดาวลงไป ดูเหมือนอิปโป้จะไม่เหลือแรงแล้ว ก่อนที่อิปโป้จะตัดใจ อิปโป้มองเห็นขามาชิบะที่กำลังสั่นอยู่ อิปโป้เลยเรียกแรงทั้งหมดที่มีลุกขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งคู่เดิมพันด้วยทุกอย่างที่มี กรรมการสั่งชกต่อได้ อิปโป้ตัดสินใจใช้หมัดขวาต่อยท้องไป3หมัด แต่ถึงอย่างนั้นมาชิบะก็ยังคงยืนได้ อิปโป้พุ่งเข้าอย่างต่อเนื่อง มาชิบะกำลังจะแย่ มาชิบะกอดอิปโป้ไว้แน่น อิปโป้ดิ้นยังไงก็ไม่หลุด อิปโป้เลยใช้หมัดซ้ายต่อยท้องมาชิบะไปหลายสิบหมัด จนแขนมาชิบะหลุดออก อิปโป้ไม่รอช้า เข้าไปอัปเปอร์ขวา ต่อด้วยหมัดตรง มาชิบะเด้งกับเชือกแล้วลงไปฟุบกับพื้น กรรมการนับ มาชิบะคลานไปหาอิปโป้ อิปโป้เองก็ภาวนาให้มาชิบะลุกไม่ขึ้น เพราะมืออิปโป้ใช้ไม่ได้อีกแล้ว กรรมการนับถึง10 มาชิบะหมดสติลงไป แชมป์หน้าใหม่รุ่นเฟเธอร์เวทก็คืออิปโป้นั่นเอง ทุกคนเฮกันลั่น แต่แก่ขึ้นมาแสดงความยินดี มาชิบะได้สติขึ้นมา และจะเข้าไปชกกับอิปโป้ต่อ กรรมการกับพี่เลี้ยงต้องเข้าไปห้ามไว้ อิปโป้ที่เห็นแบบนั้น จึงเดินเข้าไปขอบคุณ มาชิบะที่เห็นเลือดอิปโป้ก็เข้าใจและสงบลง แชมป์ทุกรุ่นมารวมตัวกันเพื่อรับถ้วยรางวัล และรางวัลที่ใหญ่ที่สุดก็กำลังจะประกาศ นักชกหน้าใหม่ยอดเยี่ยม อิปโป้ อิปโป้รับรางวัลแล้วนึกถึงทุกๆคนที่เคยชกด้วย แล้ววันนั้นก็จบลง ตัดมาที่มิยาตะ มิยาตะเตรียมออกไปวิ่งโดยที่บนโต๊ะมีหนังสือมวยวางอยู่ ในหนังสือมีรูปอิปโป้เต็มไปหมด ทางอิปโป้เองก็ไปโรงเรียน พวกอุเมซาวะชมอิปโป้ และเป็นแรงเชียร์การชกทั่วประเทศ อิปโป้เลยให้คำตอบแบบผิดหวังไป มือขวาอิปโป้กระดูกหักหลายที่ ต้องใช้เวลาพักฟื้นถึง 2 เดือน ถึงตอนนั้นการชกทั่วประเทศคงเริ่มพอดี เวลาซ้อมก็จะไม่มี อิปโป้เลยไม่แน่ใจว่าจะลงแข่งไหม ในห้องเรียนครูกำลังอวยพรให้นักเรียนทุกคน เพราะนี่เป็นเทอมสุดท้ายของชีวิตม.ปลายแล้ว ช่วงเย็นอิปโป้เดินกลับบ้านคนเดียว ระหว่างทางก็ได้ไม่นึกถึงคุมิจัง อิปโป้เลยกะจะแวะเข้าไปขอโทษ พอมาถึงหน้าร้านอิปโป้รวบรวมแรงฮึดเข้าไปในร้าน ขณะเดียวกันคุมิจังก็เดินสวนออกไป อิปโป้ไม่มีทางเลือกต้องเข้าไปซื้อขนมปัง ก่อนจะออกจากร้านอิปโป้ถามพนักงานว่าคุมิจังไปไหน คำตอบที่ได้คือคุมิจังจะไม่มาทำงานที่นี่อีกแล้ว เธอจะไปทำงานกับพี่ชาย อิปโป้เลยต้องนั่งกินขนมปังริมน้ำ เรียกได้ว่าอกหักเต็มๆ กลางคืนวันนั้นมีชายลึกลับกำลังนั่งดูเทปที่อิปโป้ชก และบอกว่าอิปโป้คือคู่ชกที่คู่ควร มีชายคนหนึ่งชื่อเซนโด เซนโดนั่งดูเทปการชกของอิปโป้ แต่พอรู้ว่าอิปโป้จะสละสิทธิ์ เซนโดก็บึ่งไปที่โตเกียวทันที ทางอิปโป้ตอนนี้ก็กำลังงงๆ เพราะเซนโดมาโวยวายที่ยิม ทั้งๆที่ไม่รู้จักใครเลย เซนโดเลยแนะนำตัวให้ฟัง เซนโดทาคาชิ แชมป์นักชกหน้าใหม่ฝั่งตะวันตก เซนโดโวยวายไม่หยุด เขาอุตส่าห์คิดท่าไม้ตายเพื่อมาล้มอิปโป้ แต่ก็ดันพูดออกไปซะแล้ว แล้วอิปโป้ก็ออกไปวิ่งกับเซนโด หลังจากวิ่งเสร็จทั้งสองก็มานั่งคุยกันเซนโดพยายามตื้ออิปโป้แต่ก็ไม่สำเร็จอิปโป้ถามถึงเหตุผลที่เซนโดมาชกมวยเซนโดบอกว่าอย่าคิดว่าเขาเป็นนักเลงเขาแค่ชอบเผชิญหน้าสู้กับคนเก่งๆชอบอารมณ์ตอนที่ชนะดูยังไงก็นักเลงชัดๆเซนโดจะขอยืมห้องอาบน้ำที่นี่แล้วค่อยกลับโอซาก้าขณะเดียวกันทากามุระก็จะเข้าไปแกล้งอาโอกิในห้องน้ำทากามุระเดินไปอย่างมั่นใจและลงมือจับช้างน้อยอาโอกิเพียงแต่ว่าคนคนนั้นไม่ใช่อาโอกิมันคือเซนโดที่กำลังอาบน้ำอยู่แถมยังใหญ่กว่าทากามุระซะอีกทุกคนได้ยินเสียงเอะอะโวยวายเลยเข้าไปดูแล้วก็เห็นทั้งสองกำลังแลกกันจับช้างน้อยอยู่ก่อนกลับเซนโดขอลายเซ็นทากามุระแล้วลาทุกคนแต่ไม่นานก็ต้องกลับมาใหม่เพราะเซนโดมันซื้อตั๋วแค่ขามาตกดึกอิปโป้ก็นั่งหาข้อมูลของเซนโดประวัติการชกของเซนโดเหมือนอิปโป้ทุกๆอย่างชนะ6น็อก6ชกวงในเหมือนกันอีกตอนเช้าตาแกแวะมาที่ยิมแล้วเห็นเซนโดต่อยกระสอบอยู่ด้วยความไม่รู้ตาแกเลยเข้าไปสอนให้ทากามุระที่เห็นก็ห้ามทันทีคนสติดีเขาไม่ส่งเสริมศัตรูกันหรอกพอรู้เรื่องตาแกก็บอกให้เซนโดตัดใจเรื่องอิปโป้นักมวยด้วยกันน่าจะเข้าใจกันดีแล้วตาแกก็ไปทำธุระหลังจากที่ตาแกไปทากามุระก็เรียกอาโอกิกับชิมุระมาลงนวมแต่ทั้งสองเอาแต่เกี่ยงกันไปเรื่อยๆเซนโดเลยขออาสาขึ้นไปลงนวมให้ชกแค่หนึ่งยกเท่านั้นและห้ามเอาจริงเซนโดเป็นฝ่ายบุกแต่ก็โดนทากามุระต่อยสกัดแบบง่ายๆเซนโดต่อยยังไงก็ไม่โดนทากามุระเลยทากามุระใช้เทคนิคหลายๆอย่างเพื่อเป็นการสอนไปในตัวจนกระทั่งศอกเอนโดไปโดนจมูกทากามุระและเซนโดก็ยังยั่วโมโหอีกทากามุระเข้าซัดเซนโดอย่างต่อเนื่องเซนโดเลยใช้หมัดสแมัชใส่ทากามุระมันเกือบจะโดนเต็มๆแต่นั้นฉลับออกไปก่อนทากามุระสวนหมัดตรงจนเซนโดน็อกไปเลยอิปโป้วิ่งไปลองน้ำมาให้เซนโดระหว่างนั้นก็นึกถึงหลายๆอย่างเกี่ยวกับเซนโดหลังจากนั้นชิมุระกับอิปโป้ก็ไปส่งเซนโดที่รถไฟก่อนรถไฟจะออกเซนโดพูดกับอิปโป้ว่าเขาจะรอและรถไฟก็ออกไปเกือบจะดีแล้วถ้าเซนโดไม่ลืมถุงของฝากไว้อิปโป้ออกเรือไปกับแม่อิปโป้ยังไม่ตัดใจเรื่องมวยก็เลยตัดสินใจเข้าไปถามแม่ถึงเรื่องหมอกระดูกเก่งๆแม่ก็เลยแนะนำหมอให้วันต่อมาอิปโป้ก็ไปหาหมอตามที่แม่บอกอิปโป้เจอกับหมอยามางูจิหมอสาวสวยสุด ทั้งคู่เข้าไปคุยกันข้างในหมอตรวจตามไหล่ของอิปโป้แล้วก็พบอาการร่วมไหล่ของอิปโป้เองก็เจ็บเพราะหมัดที่อิปโป้ปล่อยออกไปมันช่างทรงพลังเหลือเกินไหล่ก็เลยต้องรับภาระเยอะตามอิปโป้เห็นหมอเก่งๆก็ชมไปเต็มที่หมอโน้มตัวลงมากอดอิปโป้เท่านั้นแหละช้างน้อยอิปโป้มันลุกเป็นไฟอิปโป้ก็ต้องเก็บอาการให้ดีกว่านี้หลังจากเอ็กซเรย์เสร็จหมอก็บอกว่ามันมีวิธีแต่หมอไม่แนะนำให้ใช้วิธีนี้ถึงอย่างนั้นอิปโป้ก็ยังยืนยันจะขึ้นชกหมอตกลงจะช่วยอิปโป้ หมอให้ตาราง1 เดือนเป็นตารางเร่งการฟื้นฟูแต่ถึงอย่างนั้นหมัดก็ยังเจ็บอยู่ก่อนชกอิปโป้ต้องได้รับยาชาที่หมัดขวาตอนชกจะยังโอเคอยู่แต่หลังจากยาชาหมดฤทธิ์มันจะเหมือนตกนรกทั้งเป็นอิปโป้ยอมทุกอย่างเพื่อการชกกลับมาบ้านอิปโป้ก็เอามือขวาแช่น้ำแข็งเป็นช่วงๆเพื่อรักษาอุณหภูมิไว้แล้วก็ต้องออกกำลังกายหัวไหล่ด้วยอิปโป้นำวิธีนี้ไปซ้อมที่ยิมตาแก่เห็นก็แปลกใจอิปโป้เลยเล่าทุกอย่างให้ฟังและขอร้องให้ตาแก่อนุญาตตาแก่ก็ไม่เคยขัดก็เลยจัดให้ตาแก่จะดูสภาพมือก่อนขึ้นชกถ้ามันโอเคเขาจะอนุญาตหลังจากนั้นก็เทปการชกของเซนโดให้ดูจุดอ่อนของเซนโดอยู่ที่การป้องกันการเซนโดค่อนข้างต่ำทางเซนโดตอนนี้ก็ซ้อมหมัดสแมัชอยู่ซ้อมได้ไม่นานก็เลิกเพราะยังหาคู่ชกที่คู่ควรไม่ได้ทันใดนั่นเองพัสดุส่งมาจากอิปโป้ข้างในมีกระดาษที่บอกว่าอิปโป้จะขึ้นชกด้วยเซนโดไม่รอช้าซ้อมต่อทันทีแต่กลับมาที่อิปโป้ตาแก่พาอิปโป้กับทากามุระมาฝึกข้างนอกทั้งสองคนต้องทำท่าสะพานโค้งขณะเดียวกันหมอยามางูระก็มาดูการฝึกอิปโป้ด้วยทากามุระที่เห็นอึมๆก็ไม่รอช้าทำสะพานโค้งทันทีตาแก่สั่งให้เดินท่านี้ไปกลับ3 รอบทากามุระไวมากๆเพราะมีสาวดูอยู่หมอยืนคุยกับตาแก่อยู่สักพักหมอขอตามไปดูการชกที่โอซาก้าด้วยหมอขอรับผิดชอบหมัดขวาอิปโป้เองหลังจากการซ้อมอิปโป้ก็ไปนั่งดูเทปของเซนโดแต่พอดูก็เจอเข้ากับหนังโป๊ทากามุระเอาเทปเซนโดไปอัดซ้ำกับหนังโป๊แต่ระหว่างอัดทากามุระรู้ตัวเลยหยุดไว้ทำให้เหลือภาพที่ยังดูได้อยู่แต่ช็อตสำคัญเป็นหนังโป๊หมดเลยเซ็งแทน1 เดือนที่เหลืออิปโป้ต้องฝึกกล้ามเนื้อให้ดีกว่าเดิมจนกระทั่งตาแกพาอิปโป้ไปที่ยิมอื่นที่นี่อิปโป้ต้องลงนวมด้วยอิปโป้เองก็ตกใจเหมือนกันแต่โอกาสมาถึงแล้วก็ต้องทำอิปโป้ขึ้นไปบนเวทีการชกเริ่มขึ้นอิปโป้ตัวเล็กกว่าแต่เป็นฝ่ายกดดันได้อย่างดุดันแต่พอจะปล่อยหมัดขวาหมัดมันดันต่อยไม่ไปครั้งแล้วครั้งเล่าจนอิปโป้โดนคืนบ้างฟูจิกำลังทำงานอยู่แล้วก็กลับมานั่งนึกย้อนเกี่ยวกับอิปโป้ตั้งแต่เจสันโคบายาชิฮายามิมาชิบะคนต่อไปต้องเจอคงจะเป็นเซนโดอิปโป้ต้องฝึกหนักขึ้นไม่งั้นไม่มีทางชนะแน่อิปโป้ไม่สามารถปล่อยหมัดขวาได้พอลงล่อเป้าหมัดอิปโป้ก็ไม่มีแรงตาแก่สั่งหยุดอิปโป้ไม่ได้อนุญาตให้ขึ้นชกต่อให้ขอแค่ไหนตาแก่ก็ไม่ฟังทากามุระเลยพูดขึ้นมาว่าถ้าเป็นตาแก่คนเดิมคงไม่ถอดใจ5 วันก่อนที่ทากามุระจะชกเปิดตัวทากามุระชกกระสอบทรายผิดท่าจนมือเคล็ดสิ่งที่ทากามุระทำก็คือใช้หมัดขวาเพียงหมัดเดียวในการชนะก่อนที่ตัวเราจะรู้สึกเจ็บตาแก่ที่ได้ฟังก็ใจอ่อนบอกให้อิปโป้ไปแช่ในน้ำแข็งแล้ววันชกก็มาถึงเซนโดไม่ประมาทเขาวอร์มอย่างต่อเนื่องฝั่งอิปโป้เองก็ต้องได้รับการฉีดยาชาจากหมอยามางูระอาโอกิชิมุระทากามุระสามตัวหื่นยิ้มแก้มปิ่มเลยทีเดียวอิปโป้เองก็แต่มองหน้าอกตอนฉีดยาการชกกำลังจะเริ่มขึ้นด้วยความที่ชกที่โอซาก้าแฟนมวยเซนโดก็เลยเต็มไปหมดอิปโป้โดนโหใส่อย่างเดียวเลยแผนมีอยู่ว่าเมื่อระฆังดังขึ้นอิปโป้จะเข้าไปน็อกทันที ทุกๆคนเตรียมพร้อมกันแล้ว การชกครั้งนี้ดาเตเอจิแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทก็ได้มาดูด้วย การชกได้เริ่มขึ้น แทนที่อิปโป้จะเข้าไปโจมตี ก็ต้องตกใจกับออร่ากดดันจากเซนโด ลืมบอกไปพวกโอเมซาวะก็มาเชียร์ด้วย อิปโป้ตกใจจนโดนเซนโดบุกเข้าใส่หมัดเซนโดหนักพอๆกับหมัดของอิปโป้แต่ด้วยความที่อิปโป้เพิ่งเคยเจอคนแบบเดียวกันครั้งแรก เลยเหวอหน่อยๆอิปโป้โดนไล่ต้อนอยู่ฝ่ายเดียว อิปโป้จำเป็นต้องใช้หมัดขวาตอบโต้ให้ได้ เซนโดยังคงบุกอย่างต่อเนื่องไม่ปลดโอกาสให้อิปโป้เลย อิปโป้โดนอัดจนแย่ วินาทีที่กำลังจะล้มนี่เอง อิปโป้เห็นช่องว่างเลยใช้หมัดขวาซัดไปเต็มหน้าเซนโด เซนโดถึงกับตกใจไปสักพัก อิปโป้ปลดล็อกตัวเองแล้ว อิปโป้ไม่รอช้า เข้าซัดเซนโดบ้าง ครั้งนี้เป็นฝ่ายเซนโดโดนบุกบ้างแล้ว เซนโดโดนอัดจนจะยืนไม่ไหว โชว์เข้าข้างเพราะระฆังดังช่วยไว้ แต่แกบอกให้อิปโป้กดดันไว้ ฝั่งเซนโดก็กำลังสนุก เซนโดต้องการเจอคนแบบเดียวกันมานานแล้ว ยกที่ 2 ก็ได้เริ่มขึ้น เซนโดใช้หมัดสแมัชซ้ายใส่อิปโป้ถึงอิปโป้จะตั้งการ์ดกัน แต่หมัดก็ยังแรงอยู่ดี เซนโดใช้หมัดสแมัชอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม เซนโดโน้มตัวต่ำมากๆ แล้วยืดขึ้นมาทำให้หมัดนี้มันแรงขึ้น อิปโป้การ์ดกระเด็นพร้อมทั้งตกใจกับท่าแปลกๆ เซนโดใช้หมัดสแมัชอย่างต่อเนื่อง อิปโป้หลบในครั้งแรก และเข้าไปชิดตัวในครั้งที่ 2 ที่เข้าไปชิดตัวก็เพื่อปิดการใช้งานหมัดสแมัชหมัดสแมัชเป็นหมัดระยะกลาง ถ้าอิปโป้เข้าวงในได้ หมัดสแมัชก็จะใช้การไม่ได้ ทั้งสองต่อยวงในกันอยู่นานจนต้องหยุดพักทั้งคู่ เซนโดใช้จังหวะนี้ทิ้งระยะห่างออกไป เพื่อใช้หมัดสแมัชอิปโป้ใช้หมัดเคาน์เตอร์สวน แต่หมัดสแมัชของเซนโดเป็นหมัดหลอก อิปโป้โดนหมัดขวาเข้าหน้า เซนโดไม่รอช้า ใช้สแมัชอีกครั้ง ครั้งนี้หมัดถากหน้าอิปโป้ไปนิดเดียว เซนโดจะเข้าซ้ำแต่ละครั้งหมดยกก็ดังขึ้นมาก่อน เซนโดรู้ว่าแค่นี้ยังทำอะไรอิปโป้ไม่ได้หรอก ฝั่งอิปโป้เองอาการเริ่มหนักแล้ว อิปโป้ไม่สามารถนั่งลงได้ กลัวว่าจะลุกไม่ขึ้นอีก ก่อนจะเริ่มอิปโป้บอกกับตาแก่ว่าเขายังมีอะไรที่ต้องทำอยู่ ยกที่ 3 เริ่มขึ้น ทั้งคู่เดินดูเชิงกันอยู่สักพักตัดไปที่อุเมซาวะ พวกอุเมซาวะอยากจะเชียร์เต็มที่ แต่กลัวกองเชียร์เซนโดเพราะมันใหญ่มากๆ กลับมาบนเวที อิปโป้ลดมือขวาลงคล้ายจะใช้หมัดสแมัชเซนโดที่เห็นแบบนั้นก็โมโหมากๆ เข้าวงในมาทันที อิปโป้ใช้หมัดแปลกๆ ต่อยถากหน้าผากเซนโดไป หมัดนี้มันคือหมัดที่น็อกมิยาตะนั่นเอง เซนโดมั่นใจในพลังหมัดสแมัชมากๆ อิปโป้เองก็เพิ่มพลังเข้าไปอีก ทั้งสองแลกหมัดกัน เซนโดเป็นฝ่ายกระเด็นล้มดาวลงไป เซนโดแทบจะลุกไม่ขึ้นแล้ว แต่มีเสียงกองเชียร์ที่ดังมากๆคอยช่วยอยู่ เซนโดลุกขึ้นมาได้อีกครั้ง เซนโดดีใจที่ชกกับอิปโป้ทั้งสองเข้าแลกหมัดกันอย่างดุเดือด ไม่ว่าจะเซแค่ไหนก็จะสู้ต่อจนกระทั่งทั้งสองคนได้แลกหมัดตรงใส่กัน มันจะเป็นยังไง ตัดจบแบบละครไทย ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับก้าวแรกสู่สังเวียน part ที่ 3 ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน bye.